ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกเหวว้า เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบ เดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
โอ้
สวัสดี
ย พี่ตั๊กเขากำลังอึ้งอยู่เขาบอกว่าเขาไม่เคยฟังหนูร้องเพลงพี่บอกพี่เคยฟังเชียร์ร้องเพลงดี
ฮะ เชียร์ โอ้ยขอบคุณค่ะแต่ว่าคือเราเนี่ยร้องเพลงต่อหน้านักร้องเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยรู้สึกแบบว่าอุ๊ยไม่มั่นใจ
แต่เสียงดีมาก
ไม่ คือสำหรับดาราเนี่ยขนาดนี้ก็ถือว่าแจ๋วแล
โอ้
ว้โอ้โห
ยขอบคุณค่ะเขินนะตอนร้องต่อหน้านักร้องแล้วรุ่นใหญ่ไงรุ่นแม่แล้วน้องก็ร้องเก่งเงี้ย
แล้วมาแตะตัวผมแล้วเรียกผมรุ่นแม่ก็ได้
นักร้องอันนี้
เขาไม่แต่นี่นะครับพูดถึง
แค่แต่อ๋อ
หมาย
รุ่นนี้
เหรออ๋อ
ถึงนุ้ย
แต่หน้าไปทางนู้นแล้วจ้ะ เออนะคะ
ปอโสด
นี่ไง
ครับทำไมมาเข้าที่ผม
เอ้า
อ้าวอยู่ดีมาเรื่องโสด
จะเปรียบเทียบจะบอกว่าปอโสดแล้วเชียร์ล่ะ
พี่เชียร์เขาไม่โสดแล้วเดี๋ยวเขาก็แต่งงานแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เหรอ
โอ้ย
ใกล้ลั่นระฆังวิวาแล้ว
ไม่โสดแต่สดอยู่ สดใสสดใส
เห็นบอกกำลังดูใจไม่ใช่เหรอ
ก็ดูค่ะศึกษาค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมาแย่งความรักจากหมาที่ตัวเองดูแลอยู่หรือ
ปีนี้เหรอ
อุ้ย
เปล่า
ไม่ช่วยกันเลี้ยง
เพราะเขาก็รักเหมือน
ใช่เขา
ไม่
กัน
ก็รักเหมือนกันค่ะ
คนที่จะมาอยู่กับเราเขาต้องเป็นคนรักหมาเหมือนเราด้วยใช่ไหม
ค่ะ ก็จริงๆไม่ได้เคยจำกัดอย่างนั้นนะคะพี่ลงแต่ว่าเหมือนเขาก็มีความเอ็นดูรักสัตว์อยู่แล้ว
รับหลังมีเตะหมามีอะไรไหม
เตะมาหยิกหยิกเขาไม่หยิกเขาหยิกหมา
หยิก
เหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่แต่ว่าเขาบอกว่าลูกสาวคนโตแล้วกันลูกสาวคนโตเนี่ยเขาจะมีความเย่อหยิ่งนิดนึงเขาจะไม่ค่อยเข้าหาใครแต่ปรากฏว่ากับทางคุณบิ๊กเองเนี่ยกลายเป็นว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ เขาเข้า
เขาเข้านะบางทีวิ่งไปหาก่อนเชียร์อีกนะ
อ๋อเหรอแสดงว่าหมามันรู้นะหมามันรู้ว่าใครรักหมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ จริง
ตอนนี้กี่ตัวแล้วคะเชียร์
ใช่ใช่ ตอนนี้อะค่ะจริงๆก็ณบ้านที่เราอยู่เป็นหลักเดี๋ยวก็จะมีอยู่5ตัวอีกบ้านหนึ่งมี1ตัวค่ะ เป็นพันเล็ก
ทั้งหมดประมาณ6ตัว
ประมาณ6ตัวค่ะ
วันนี้เชียร์พาน้องหมามาด้วย
ค่ะ
เหรอเหรอ
มาด้วยค่ะมาด้วย
ชื่อน้องอะไร
ไม้หมอนค่ะไม้หมอนไม้หมอน
ไม้หมอนเหรอ
คุณแม่เป็นคนพามาใช่ไหม
คุณแม่น้องเชียร์พามา
คุณแม่พามาเพราะว่าหลังๆเนี่ยพอเราทำงานเยอะกลายเป็นไม้หมอนไม่ติดเราแล้วติดมา
ติดแม่แล้ว
เอาเหรอ
ม้า
แม่ก็เป็นคนแบบเชียร์ด้วยรักมารักด้วย
ใช่ก็รักสัตว์เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ให้คุณแม่พามาเลยไหม
ได้ค่ะ
เอาสิเอาสิ
วันนี้มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับคุณแม่และน้องไม้หมอน